ตลาดน้ำมีลานเมืองมี พลาซ่ามี ครบทุกบรรยากาศอยู่ในห้างเย็นๆนะครับ
สวัสดีนะครับ วันนี้จะพาไปเดินเล่นตลาดน้ำนะครับ เย็นๆนะครับ ตลาดน้ำนี้พิเศษหน่อยนะครับ ตลาดน้ำติดแอร์นะครับ อยู่ในห้างนะครับ แต่ก่อนจะไปนะครับ ผ่านมาทางนี้ทุกทีนะครับ ไม่แวะไม่ได้นะครับ ตลาดที่เรารักนะครับ ตลาดพลูนะครับ แวะหาอะไรกินกันเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ
I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite.
อ่านยากนิดหน่อยครับราชพฤกษ์ราชพฤกษ์ราชพฤกษ์ ด้านหน้าเราเป็นตลาดพลูครับ
To the no, man, I still go. Go, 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 go,
ใส่ใส่
go, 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 go.
เอาลูกลูกชิดข้าวโพดสองอย่าง
You can flip the gray matter like some batter
ขนุนด้วย
That's why they
ครับผมขอบคุณ ครับ
fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before.
ขนมหวานถ้าจะตด คิวยาวเหลือ เกิน
Uh, and even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
นี่ยาวจริง
go, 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 go.
ไม่ใช่เหรอ ไปดูซิ ทำไมยาวขนาดนี้ อันนี้กี่โมง
ชาเย็นนี่ใส่แยกใส่รวมคะ
ใส่แก้ว
ไม่ใช่ค่ะ ใส่แยกหรือรวมคะ ใส่แยกไปหรือรวมไปคะ
ได้มาแล้วชาเย็น อืม ดีมากชื่นใจ ศาลเจ้านี่ก็รถที่สาม
ก็เดินทางกันต่อนะครับ จากตลาดพลูนะครับ ไปฝั่งคลองสานเจริญนคร iconsiam นะครับ ก็มีทั้งรถเมล์รถกระป๋อนะครับผ่านนะครับ เป็นรถสาธารณะที่เดินทางสะดวกสบาย
นะครับในยุคปัจจุบันในยุคน้ำมันแพงๆอย่างนี้นะครับ
Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah.
นี่ก็หลังก็แล้ว
ตลาดน้ำย่อมย่อม เสน่ห์ของตลาดน้ำนะครับ วิถีชีวิตตั้งแต่สมัยโบราณของคนไทยเรานะครับ เป็นที่ถูกใจมากๆนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศและแม้แต่คนไทยเราเองนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยตลาดแนวเนี่ยครับ ก็จะได้รับการฟื้นฟูกลับมาหลายๆที่นะครับ ในหลายๆจังหวัดนะครับ เป็นที่นิยมของคนรุ่นใหม่ในยุคปัจจุบันนะครับ แม้ว่าตลาดแห่งนี้นะครับจะเดินสบายนะครับร่มเย็นทุกวันนะครับ แล้วก็อาจจะขาดอรรถรสบางสิ่งบางอย่างไปบ้างนะครับถือว่าเป็นตัวอย่างไปนะครับ เพื่อที่จะได้ไปเยี่ยมชมตลาดน้ำของจริงในสักวันหนึ่งนะครับ ตลาดน้ำแห่งนี้นะครับ เป็นตลาดน้ำแห่งเดียว
เป็นที่เดียวนะครับที่สามารถเดินทางมาได้ถึงตลาดโดยรถไฟฟ้าด้วยนะครับ มีชื่อตามที่ชื่อมา นี่ตะโก้ นู่นให้ดูข้างหลังเยอะจริง ร้านเพียบ ให้ดูบรรยากาศในห้อง นึกถึง
ก็กับสองบรรยากาศสองตลาดนะครับ กับตลาดดั้งเดิมที่คุ้นเคยอย่างตลาดพลูนะครับ ตลาดที่ได้รับการสรรสร้างขึ้นมาในรูปแบบใหม่นะครับ อย่างตลาดใน iconsiam นะครับ เป็นตลาดน้ำจำลองนะครับ กับวิถีชีวิตวัฒนธรรมและบ้านเรือนที่อยู่อาศัยริมน้ำนะครับ เป็นเสน่ห์ที่มักจะอยู่ในโปรแกรมการท่องเที่ยวของใครหลายๆคนนะครับ เพราะนอกจากความเพลิดเพลินในการชมธรรมชาติบ้านเรือนแล้วนะครับ ยังมีทั้งของกินนะครับ แหล่งช้อปปิ้ง แล้วก็ของฝากอีกมากมาย เพื่อเป็นการสืบสานในสิ่งเหล่านี้นะครับ อยู่คู่เมืองไทยเป็นนานๆนะครับ สุดสัปดาห์นี้นะครับ เลือกตลาดน้ำใกล้ๆบ้านสักที่หนึ่งนะครับ ไปกันทั้งครอบครัวนะครับ
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating.